ข้อควรรู้ก่อนการซื้อและขายทอง มือใหม่ก็เข้าใจง่าย คนซื้อขายประจำรู้เอาไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ ราคาทองมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจในเรื่องของราคาซื้อเข้าและขายออกกันก่อนนะคะ ราคาขายออกคือราคาที่ร้านทองขายทองให้กับลูกค้า ราคารับซื้อคืนนั่นก็คือราคาที่ทางร้านทองรับซื้อทองคืนจากลูกค้าค่ะ และต้นทุนแฝงที่ต้องรู้ค่ะ หนึ่งเลยทองคำแท่งจะมีต้นทุนแฝงที่เรียกว่าค่าบล็อก และสองทองรูปพรรณจะมีต้นทุนแฝงที่เรียกว่าค่ากำเนิดค่ะ ก็จะขึ้นอยู่กับความยากง่ายในแต่ละลวดลายนั่นเองค่ะ เวลาเราจะขายทองนะคะ เราจะได้ตามน้ำหนักทองของราคารับซื้อคืนณวันนั้นๆนั่นเองค่ะ แต่ต้นทุนแฝงอย่างค่าบล็อกและค่ากำเนิดที่เราจ่ายไปจะไม่ได้คืนนะคะ และอาจจะมีการหักค่าเสื่อมในการใช้งาน ยกตัวอย่างเช่นน้ำหนักที่หายไปในระหว่างการใช้งาน และที่สำคัญเลยค่ะ อย่าลืมเก็บใบรับประกันและไปแสดงในวันที่ขายด้วยนะคะ ทีนี้หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเวลาไปร้านทองมูลค่าทองจึงมีการเพิ่มขึ้น หรือว่าลดลง ทางนี้เราสามารถพิจารณาเบื้องต้นได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์กันด้วยนะคะ หรือว่าใครมีคำถามเกี่ยวกับทองคำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ